สวัสดีจ้า วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนูเค้กโรลชิฟฟ่อนไส้วิปครีมมะม่วงสด เนื้อเค้กนุ่มนิ่มละลายในปาก ไส้วิปครีมหอมอร่อยกลมกล่อมเข้ากันได้ดีกับมะม่วงสด เมนูในวันนี้อร่อยลงตัวแบบสุดๆ เพราะว่าป้าเลือกใช้แป้งสาลี ยู เอฟ เอ็ม สำหรับทำเค้กตราพัดโบก มาจับคู่กับ Rich Eco Whip วิปครีมตัวใหม่จากทาง Rich เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลยนะคะ เริ่มที่การทำเนื้อเค้กนุ่มๆ ก่อนลงมือตีเนื้อเค้กให้เตรียมถาดขนาด เก้าคูณเก้า นิ้ว ปูรองด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบ แล้วก็ให้เปิดเตาอบ วอร์มเตรียมไว้ให้เรียบร้อย การทำเนื้อเค้กใช้ไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์สอง สองฟอง น้ำมันพืช สิบแปด กรัม น้ำ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เกลือ หนึ่งหยิบมือ กลิ่นวานิลา ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย สิบสอง กรัม คนส่วนผสมให้เข้ากัน ถัดมาได้เวลาของแป้งสาลี ยู เอฟ เอ็ม สำหรับทำเค้กตราพัดโบก ใช้แป้งสาลี ยู เอฟ เอ็ม สำหรับทำเค้กตราพัดโบก สี่สิบแปด กรัม เนื้อแป้งของเขาเนี่ยนะ ขาว เนียน ละเอียดสุดๆ สมแล้วที่เป็นแป้ง ยู เอฟ เอ็ม คุณภาพทุกถุงวางใจได้ ถัดมาใส่ผงฟูครึ่งช้อนชาลงไปในแป้งเค้ก จับแป้งเค้กและผงฟูร่อนลงไปในชามผสม คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน คำเตือนอย่าคนนานเกินไปไม่อย่างนั้นเนื้อเค้กที่ได้มันจะเหนียว พักในส่วนนี้ไว้ก่อนนะ นำไข่ขาวจากไข่ไก่เบอร์สอง สองฟองเทใส่ชามที่สะอาดปราศจากคราบมัน ใส่น้ำมะนาวลงไปเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชา จากนั้นตีไข่ขาวให้พอเป็นฟองหยาบๆ ใส่น้ำตาลทรายลงไป สามสิบหก กรัม แต่เราจะไม่ใส่พรวดเดียวหมดนะคะ ให้แบ่งใส่ สองถึงสาม รอบ ใส่ ตี ใส่ ตีแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำตาลทรายหมด ในการตีไข่ขาว ป้าใช้ความเร็วกลางๆนะจ๊ะ ตีไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไข่ขาวเป็นฟองละเอียด เนียน เงา สวยและตั้งยอดได้แบบนี้ ตีไข่ขาวด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ สามสิบ วินาทีเพื่อไล่ฟองอากาศให้เนื้อไข่ขาวเนียนขึ้น ตักไข่ขาวที่ตีได้มา หนึ่งในสาม ใส่ลงไปในชามของส่วนผสมไข่แดง จากนั้นคนส่วนผสมให้พอเข้ากัน ใส่ไข่ขาวส่วนที่เหลืออยู่ลงไปครึ่งหนึ่ง ตะล่อมเบาๆให้เข้ากัน พยายามอย่าเขย่าตะกร้อมือนะคะ เดี๋ยวฟองอากาศมันจะแตกแล้วเค้กมันจะเตี้ย ให้ใช้การกวาดแล้วพลิกข้อมือเอา เทส่วนผสมของไข่แดงที่ได้ลงไปในชามไข่ขาว ตะล่อมส่วนผสมเบาๆให้เข้ากัน ใครถนัดใช้ตะกร้อมือก็ใช้ตะกร้อมือนะจ๊ะ ใครถนัดใช้พายยางก็ใช้พายยางโลด เทเค้กลงถาดที่เตรียมไว้ เกลี่ยเนื้อเค้กให้ไหลไปให้ทั่วๆถาด ปาดหน้าเค้กให้เรียบ ใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้แหลมวนที่ผิวหน้าเค้กเพื่อไล่ฟองอากาศจากนั้นรีบนำเข้าอบทันที อบเค้กในเตาอบที่วอร์มเรียบร้อยแล้ว ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ อบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบสองถึงสิบห้า นาทีหรือจนกระทั่งเค้กสุก เมื่อสุกแล้วนำเค้กออกมากระแทกแรงๆ สองถึงสาม ครั้ง ยกเค้กออกจากพิมพ์วางบนตะแกรง นำกระดาษรองอบมาอีกหนึ่งแผ่น วางทับที่ด้านบนของเค้ก วางตะแกรงลงไปแล้วจัดการจับพลิกกลับด้าน นำตะแกรงออก ค่อยๆลอกกระดาษรองอบออกจากเนื้อเค้ก ดูเนื้อเค้กสิคะ เนียนละเอียดแล้วก็นุ่มมาก พักเค้กทิ้งไว้บนตะแกรงจนกระทั่งเย็นสนิท ถัดมามาเตรียมในส่วนของวิปครีมกัน วิปครีมวันนี้ป้าใช้ Rich Eco Whip วิปครีมตัวใหม่จากทาง Rich เขาเป็นวิปครีมราคาประหยัดคุณภาพก็ดีดีหวานน้อย หอมกลิ่นนมอ่อนๆ รสชาติอร่อย ใครที่ต้องการทำเบเกอรี่ต้นทุนต่ำ Rich Eco Whip นี่แหละค่ะ ตอบโจทย์สุดๆ ทั้งต้นทุนต่ำทั้งอร่อย การใช้งาน Rich Eco Whip ให้นำออกมาจากตู้เย็นช่องแช่แข็งนะ แล้วทิ้งไว้ให้คลายเย็นในตู้เย็นช่องธรรมดาข้ามคืน หรือ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง นำออกมาจากตู้เย็นเขย่ากล่องทุกครั้งก่อนใช้ เท Rich Eco Whip ที่เย็นจัดๆแต่ไม่ใช่เย็นจนเป็นน้ำแข็ง หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมลงไปในโถตี จากนั้นตี Rich Eco Whip ด้วยความเร็วกลางเป็นเวลา สามถึงแปด นาที หรือจนกระทั่งขึ้นฟูตามต้องการ Rich Eco Whip ที่เปิดกล่องใช้งานแล้ว ถ้าใช้ไม่หมดสามารถเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้หนึ่งอาทิตย์ ไม่แนะนำให้นำกลับไปแช่แข็งซ้ำนะ ในกรณีที่ยังไม่เปิดกล่องใช้งาน จะสามารถเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้สองอาทิตย์ หรือถ้าแช่แข็งก็จะสามารถอยู่ได้นานถึง สิบสอง เดือน แต่อายุในการเก็บรักษามันก็ขึ้นอยู่กับตู้เย็นของเราด้วยนะคะ ว่าความเย็นคงที่ไหม ความเย็นเพียงพอไหม เปิดตู้เย็นบ่อยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ Rich Eco Whip สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วประเทศ หรือจะสั่งซื้อกับ Rich โดยตรงก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee Lazada หรือว่า ไลน์ Official ยังไงเดี๋ยวป้าแปะลิงก์ไว้ให้ในแคปชั่นเด้อ เอาจริงๆ จากที่ป้าเคยใช้งานวิปครีมมาหลายๆตัว ป้าว่า Rich Eco Whip เนี่ยเขาตีง่ายขึ้นฟูไวนะ เนี่ยค่ะ ขึ้นฟูเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครต้องการวิปครีมเป็นสีต่างๆ สามารถหยดสีผสมอาหารเพิ่มลงไปได้เลยนะคะ อย่างวันนี้ป้าจะใช้เป็นสีผสมอาหารสีเหลืองไข่ ตี Rich Eco Whip ด้วยความเร็วต่ำอีก สามสิบถึงหกสิบ วินาที เพื่อให้สีผสมอาหารเข้ากันดีกับวิปครีม และเพื่อไล่ฟองอากาศเนื้อวิปครีมจะได้เนียนสวยขึ้น สีวิปครีมตอนนี้สวยมากเลยค่ะ ดูเหมือนสีของเนื้อมะม่วงเลยเนาะ ใช้พายยางช่วยปาดเก็บรายละเอียดที่ขอบด้านข้างของโถตี ใส่เนื้อมะม่วงที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆลงไป ห้าสิบ กรัม Rich Eco Whip เนี่ยเขาสามารถทนกรดจากผลไม้ได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเราจึงสามารถผสมเนื้อผลไม้ลงไปได้อย่างสบายใจ คนให้วิปครีมและเนื้อผลไม้กระจายตัวเข้าด้วยกัน กลับมาที่เค้กที่เราพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทแล้ว ดูความนุ่มฟูและเนียนของเนื้อเค้กสิคะ น่ากินมาก ตักวิปครีมผสมเนื้อมะม่วงโปะลงไปที่ด้านบนของเค้ก ปาดเกลี่ยวิปครีมให้ทั่วเค้ก ตอนปาดป้าจะเว้นขอบด้านนี้ไว้นิดนึงนะจ๊ะ เวลาม้วนครีมจะได้ไม่ไหลทะลักออกมา จับขอบกระดาษยกขึ้น ดันเนื้อเค้กนะคะ ให้ไปสุดขอบเค้กอีกหนึ่งฝั่งแบบนี้ จับเค้กดันให้มาชิดติดที่ขอบถาด จากนั้นใช้ไม้บรรทัดหรือว่าใช้ไม้รีดแป้งนะคะ ดันเค้กเข้ามาให้แน่น มือหนึ่งจับที่กระดาษด้านล่างดันออก ส่วนอีกมือหนึ่งจับไม้รีดแป้งหรือไม้บรรทัดดันเข้า ใช้ไม้รีดแป้งดันเค้กค้างไว้แบบนี้นะจ๊ะ จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเป็นเวลา สอง ชั่วโมง หรือจนกระทั่งวิปครีมเซ็ตตัว เมื่อวิปครีมเซ็ตตัวดีแล้วก็จัดการตัดเค้กได้เลยจ้า หัวท้ายเค้กถ้ามันดูแล้วไม่สวยก็จัดการเฉือนทิ้งโลด แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสไม่ต้องเฉือนก็ได้นะคะ เก็บไว้อย่างนี้แหละ ตัดแบ่งเค้กออกเป็นหกชิ้น มีดที่นำมาใช้ตัดแนะนำว่าให้จุ่มในน้ำอุ่นแล้วเช็ดให้แห้งทุกครั้งก่อนใช้ มันจะช่วยให้รอยตัดวิปครีมสวยขึ้น นำเค้กที่ตัดแล้วใส่กล่องหรือภาชนะที่ต้องการ แค่นี้ก็สวยน่ากินแล้วใช่ไหม ถึงแม้จะน่ากินแล้วแต่เดี๋ยวป้าขอตกแต่งเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ นำ Rich Eco Whip มา ห้าสิบ กรัม หยดสีผสมอาหารสีเหลืองไข่ลงไป ตี Rich Eco Whip ให้ข้นขึ้นเล็กน้อย ตัวนี้เนี่ยเราจะไม่ตีให้ตั้งยอดนะจ๊ะ เพราะเดี๋ยวเราจะนำไปตักราดบนเค้กโรลให้เขาไหลย้อยลงมานิดนึง เอาแค่ให้ข้นขึ้นประมาณนี้พอแล้วจ้า ตักวิปครีมที่ตีไว้ราดลงไปที่บริเวณรอยต่อของเนื้อเค้ก เกลี่ยๆให้วิปครีมไหลย้อยลงมานิดนึง วางเนื้อมะม่วงสุก ปักป้ายน่ารักน่ารักลงไป ตกแต่งเพิ่มเติมตามชอบ เย้ เสร็จแล้วจ้า มาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบเนื้อเค้กหนึ่งสูตรจะอยู่ที่ สิบแปดบาทสามสิบแปด สตางค์เท่านั้นเอง ต้นทุนวัตถุดิบไส้วิปครีมผสมเนื้อมะม่วงสุก ยี่สิบสามบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบวิปครีมและมะม่วงที่ใช้ตกแต่งด้านบนจะอยู่ที่ สิบห้าบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ นำต้นทุนในส่วนของเนื้อเค้ก ไส้ วิปครีม และเนื้อมะม่วงด้านบนมารวมกันจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดบาทหกสิบเก้า สตางค์ต่อสูตร หนึ่งสูตรตัดแบ่งได้ทั้งหมด หก ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ เก้าบาทหกสิบสอง สตางค์เท่านั้นเอง ต้นทุนในส่วนนี้ยังไม่รวมค่าแพ็กเกจและของตกแต่งอื่นๆนะจ๊ะ เมนูนี้ใครได้ชิมรับรองว่าต้องติดใจ เนื้อเค้กนุ่มละมุนละลายในปาก
สม
แล้วที่ทำจากแป้งสาลี ยู เอฟ เอ็ม สำหรับทำเค้กตราพัดโบก ยู เอฟ เอ็ม เนี่ยเป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีเจ้าแรกในประเทศไทยเลยนะ ผู้บริโภควางใจมายาวนานกว่า หกสิบ ปี เนื้อเค้กอร่อยๆนุ่มๆ จับคู่กับ Rich Eco Whip วิปครีมเนื้อเนียน นุ่ม ฟู เบาใช้งานง่ายตีขึ้นฟูได้ถึง
ใช้
สี่ เท่า เนื้อครีมไม่ยุบตัวสาลีสำหรับทำเค้กตราพัดโบก
แป้ง
และ Rich Eco Whip เรียกได้ว่าเป็นการจับคู่ที่ลงตัวมากๆ เมนูนี้ห้ามพลาดนะจ๊ะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า